เพิ่มออกมาแล้ว เฮ้ย สิ่งสิ่งหนึ่งที่บูมชอบมากๆเลยนะครับก็คือเอ่อเวลาคนให้ของมาเนี่ยแล้วแบบมีทำสติกเกอร์มาให้แบบสติกเกอร์น่ารักทุกอันเลยครับแล้วก็เหมือนแบบเหมือนแฟนๆแบบทำ fan art ให้แล้วก็มีทั้งแบบทั้งวาดรูปมาให้แล้วก็ดีไซน์พวกแบบสติกเกอร์อะไรเงี้ยบูมแบบ ชอบแล้วก็น่ารักมากๆครับจริงๆก็คือแบบ ชอบมากๆนะครับขอบคุณมากเลยครับ นี่เปิด การ์ด เฮ้ยอันนี้เป็นกล่องจุ่มเหรอ
อุ้ย ลองเปิดสักอันเร็ว
หนึ่งอันนี้สี่ห้าหกเจ็ด มาละ ขอรออันนี้ก่อนเขาเขียน Happy Birthday มาด้วย
อืม
ไอ้ยา นี
โอ้
่
ยน่ารักมาก
น่ารักมาก ใส่แว่นด้วย นี่มัน อาคินนี่นา ตอนอ่านบท
โอ
อาคินตอน้อ่านบทที่ที่ซ้อมเป็นอาจารย์อีเฉินอะ
อ๋อ
เออ
น่ารักอ่ะอุ้ยแสดงว่ากล่องอื่น
อุ้ย ใช่ถ้าเป็นกองอื่นต้องใช่แน่ๆเลย
ขอ ขออีกกล่องขออีกกล่อง
ขอ ขอ ขอขอเปิดแมวเลย ชึบ เฮีย อันนี้ เฮ้ย เขาทำน่ารักมากเลยอ่ะมันแบบมันในซีรีส์เลยอ่ะอันนี้เป็นตอนที่ไปคุยกับ ที่ จะโดนปล่อยข่าวนะฮะ นี่ ถูกไม่ถูกทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยบูมมั่นใจมากนี่นะฮะอันนี้เป็นตอนที่บูมแบบโดนปล่อยข่าวนะฮะ เออ เฮ้ยอันนี้สนุกอ่ะขอเปิดต่อละกัน ชอบ
พี่มึงหันไปข้างหลังด้วย
มีเยอะอีกเยอะข้างหลังเดี๋ยวค่อยเบิด
ไม่วันนี้เราเราเราอาจจะ คือเราอาจจะเปิดไม่หมดไงแต่ว่าเอออะไรแบบนี้บูมรู้สึกว่าแบบมัน enjoy อ่ะขอ <laughs> นะ
อุ้ย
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 นี่
เฮ้ย
ตอนที่
เองอ่ะ
เบิ่งดิ
ข้าเป็นอาจารย์อีเฉินเรียบร้อยแล้วนี่ตอนนี้ก็คือตอนที่เรามาพูดว่า เอ่ออะไรนะ เจ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่ใจเจ้าเถอะ
อื
เออ
ม
เป็นไงบูม top form ปะล่ะ ไม่ธรรมดาจริง บอกแล้วว่า top form มาอยู่ในใจบูมเสมอ
เออ
จริงๆอืม เอ๊ะ เฮ้
เป็นตำรวจไง
ใช่ป่ะ ทำไมมันมีกั๊กอ่ะ
คือตำรวจ
ชุดตำรวจ ใช่ไหม
สีฟ้านี้ก็มีชุดเดียวปะ
ใช่ อันนี้คือชุดตำรวจปะ อันนี้คือผู้กองเคนเหรอ ผู้กองเคนปะ เคนไม่เคน
ไม่ผิด
เฮ้ย
เขียน
ชุดนักเรียน
อ๋อใช่
ไม่แต่ชุดนักเรียนเราสีเหลืองไง
สีที่เป็นเสื้อกั๊กใช่ไหม
เออ ใช่ปะ ชุดนักเรียนอะ
ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ ใช่ชุดนักเรียนจริงด้วยคอมเมนต์ตอบถูก
ชุดเรียน
ชุดนักเรียนชุดยูโรไง
อ๋ออ่า
ชุดยูโรที่ใส่ชุดยูโรหุยเก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยเก่ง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  เฮ้ยเก่งมากเก่ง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 มากครับ หุย ขอดูอีกมีอะไรอีกนะ ไม่ใช่ อันนี้คือชุดที่ถือวอ ชุดชุดที่แบบ ชุดที่เปิดอะ ชุดที่ ที่มาช่วยจิที่มาช่วยจินอะ ชุดที่แบบว่านายหายใจไม่ดีอะใช่ปะ ใช่ปะอันเนี้ยนายหายใจไม่ดี ชุดนี้
อ่าอ่าใช่ใช่
นายหายใจไม่ดี อืม นี่ นี่น่ารักมากชอบมากแบบ บูเป็น Top Form Lover ขอโทษนะครับทุกคน แล้วบูมก็เชื่อว่าทุกคนเอ่อที่อยู่ในนี้ทุกคนนะครับก็จะเป็น Top Form Lover เหมือนบูม อืม นี่เป็นไงล่ะบังคับ บีบคอ ฮ่า หรอ ปัดไปทางนี้นิดนึง นี่ หุย อันนี้ที่เขาแบบไฮไลท์มาให้เลย นะฮะเขาเขียน Happy Birthday มาให้คนนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ครับทุกคน น่ารักมากน่ารักจริงๆเป็นอาคินที่มีมงกุฎนะครับอันนี้มันไม่มีในเรื่อง เออ แบบน่ารักมาก น่ารักจริงๆฮะ ชิ อันนี้ไปหรือยัง ยัง อันนี้คือตอนไหนนะ หา ตอนที่ดูแมทเอ้ย ตอนที่ดู Midnight Matter Midnight Matter นี่เป็นไงตอนกินเค้ก
อืม
เออเป็นไงล่ะนี่ตอนไหนตอนไหนตอนไหนเออถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่าตอนที่ดูจินไปออกรายการ Midnight Matter อืม ที่นั่งกินเค้กอยู่ มุมชอบมากเลยตอนถ่ายอ่ะรู้ป่ะเหมือนตอนถ่ายใช่ป่ะเราแบบว่าเหมือนคุณบอยเขาก็แบบว่าเออจะกินอะไรก็กินไปเลย จะกินหมดก็เรื่องของมึง <laughs> อยากกินเท่าไหร่ก็กินไปเลยแต่ว่าพรุ่งนี้มีถอดเสื้อนะพูดอย่างเงี้ยไม่รู้จะพูดทำไม บอกว่าเค้กอ่ะจะกินเท่าไหร่ก็กินไปเลยแต่ว่าพรุ่งนี้มีถอดเสื้อนะ
แล้วเรากินไหม
กิน อ่ะ มาถึงอ่าตัวนี้เปิดไปแล้ว นี่ อ่ะ เราเปิดอีกสักอันนี้คืออันสุดท้ายนะทุกคนที่บุญจะเปิด หนึ่งสองสาม เฮ้ยเปิดไปแล้ว เอาละสติเริ่มไม่อยู่ละ เริ่มไม่อยู่ละ อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะต้องไปอันอื่นละ ทีมงานเริ่มคอร์ส จัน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 เอ๋ อ๋อ อ่ะอันนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอันไหน นี่ คิดว่าเป็นอันไหน คิดว่าเป็นอันไหน คิดว่าเป็นอันไหนคอมเมนต์มา
ที่เล่นละคร
แล้วจะบอกว่าถูกไม่ถูก คอมเมนต์มาเร็ว อี พี อะไรคอมเมนต์มา อี พี อะไร อี พี อะไร
หก
อี พี อะไร คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา เร็วเร็วไหน คอมเมนต์ ไม่มีชื่ออะไรอ่ะตัวเนี้ยตอนเล่นชื่ออะไร ตอนเล่นชื่ออะไร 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 ถ้าใครตอบถูกเดี๋ยวอ่านชื่อเลย มา ตอบเร็ว ชื่ออะไร ชื่อชื่อตัวนี้ชื่ออะไร ใบใบให้ว่าโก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 อะไร
โกโกวา
โกอะไร ชื่ออะไรเร็ว
โกมิน
ไม่ใช่โกโปถูกต้อง อ่ะ เดี๋ยว คนที่ตอบถูกนะครับก็คือ แป๊บหนึ่งหายไปแล้ว ช่วยด้วยคอมเมนต์หายไปแล้ว นี่ เฮ้ย อ่ะ
หยกวะ
ไม่ใช่ ชื่อชื่อเขาภาษาไทยยาวๆ หาไม่เจอแล้วว่า
เอาเหรอฉันเจอคนที่ตอบโกเชอรี่เบอร์รี่ก็ตอบโกโป
เออ ถูกต้องนะครับ อันนี้ มองเตคริส
ก็ข่าวเลย
เอา
นี่นะฮะ
เอาสายชาร์จอ่ะ
ช่วยด้วย
เครื่องระเบิดแน่วันเนี้ย
อ่ะ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือโกโปนะครับ ในเรื่องเล่นในเรื่องของมงเตคริสโตนะครับ อืมโอ้ยพอเป็นอย่างนี้แล้วแบบ ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยผมยิ่งคิดถึง Top Form เลยอะทุกคนคิดถึง Top Form กันไหมครับอุ้ย Live will end in five minutes
อ้าวทำไมอ่ะ
หนึ่ง
ไม่รู้อะ
เกินชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงครบหนึ่งชั่วโมง
อ๋อ กด cancel ได้ไหม
ไม่ได้
Live will end ไม่ได้ อ่า หายไปแล้ว
เขาแค่แจ้งเฉยๆว่ามันจะจบภายในหนึ่งชั่วโมง
อุ้ย
อืม
จริงเหรออุ้ยฉันยังแกะไม่ถึงไหนเลย จะชั่วโมงแล้วเหรอ โอเคครับ อันนี้น่ารักมากครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ มันทำให้บูมแบบคิดถึง Top Form มากๆ แล้ว ถ้าใครที่คิดถึง Top Form นะครับ ก็อย่าลืมกลับไปดู Top Form นะครับ Top Form บูมเชื่อว่าจะมีหลายคนเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ดู Top Form แล้วก็บูมรู้สึกว่า Top Form ก็คือ Top Form ครับ Top Form มัน Top Form จริงๆ บูมเชื่อว่าถ้าใครที่ดู Top Form แล้วจะรู้เลยว่าบูมหมายถึงอะไร Top Form คนที่ดู Top Form จะบอกว่าโอ้เราไปนั่ง roller coaster ด้วยกัน เรามีความสุขกันมากๆ ช่วงเวลานั้นมันมีความสุขมากจริงๆครับทุกคน ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ไปดูนะครับ Top Form The Series ที่ วี ที วี นะครับ เป็นโปรเจกต์ของ วี ที วี Original นะครับ แล้วก็คิดถึงว่ะเชี่ยอุ้ย
อันนี้อาจจะจะได้จบเร็วกว่าเดิมเพราะว่า
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ที่คำหยาบ
เออจริงๆมันคิดถึงอ่ะ มันแบบเหมือนเหมือนตอนเหมือนตอนที่เราแบบเราไลฟ์บ่อยๆอ่ะ แล้วแบบตอนที่ Top Form มันยัง on air อยู่ใช่ปะ
ทุกๆวันพฤหัส
ใช่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มนะครับ ทุกคนที่ วี ที วี
เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะไลฟ์บ่อยๆเหมือนกัน
ใช่ หลังจากนี้เราจะไลฟ์บ่อยๆนะครับ แบบ เออผมคิดถึงทุกๆคนจริงๆนะครับ แล้วแบบคิดถึงตอนที่แบบเราไลฟ์แล้วแบบเราได้แบบคุยกัน แล้วเราก็มีแบบได้แบบหลังจากไลฟ์เสร็จเราก็ไป space กันอีก แล้วแบบ ในชีวิตเราไม่เคยเลยอ่ะที่แบบว่า โห เรามานั่งคุยกัน แล้วก็ประชุมเหมือนแบบมีคุยกันหลายๆคน เสร็จแล้วก็ คนที่ขึ้นมาคุยกับเราก็ร้องไห้ แล้วเราก็ร้องไห้
ไม่
แล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบ oh my god oh my god มันแบบ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่บูมจะไม่ลืมเลยครับจริงๆ จริงๆ Top Form เป็น masterpiece จริงๆครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ยังไม่ดู Top Form The Series นะฮะ วี ที วี ไปดูครับ ไปเราไปต่อดีกว่า
เย้
เย้